สวัสดีครับ ผม Soravit WhiteSun ครับ วันนี้จะพูดถึงคาริยาพูดรถอเมริกันทั้งหมดแล้ว คราวนี้มาพูดรถญี่ปุ่นบ้างที่ผมเก็บสะสมเริ่มวันนี้มาพูดถึง Honda และ Toyota กันนะครับ ท่านกล่องแรกเลยกล่องนี้มี Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ อยู่ สี่ คันนะครับ คันนี้เป็นตัวปี แปดแปด นะครับ อีก สาม คันเป็นตัวปี แปดห้า ครับ คันนี้มาจากเซ็ต Honda หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับ กล่องต่อมานะครับ เป็นกล่องนี้นะครับ มี Honda Civic อยู่ประมาณ สอง คันครับ เป็นตัว สองพันหก ทั้งคู่ครับ แต่จากเซตที่จริงปีผลิตคนละปีครับสำหรับ Hot Wheels ต่อมา Honda อี เอฟ สาม คันนะครับ คันนี้มาจากเซต เก้าห้า เหมือน ซี อาร์ เอ็กซ์ จากกล่องแรกนะครับ ต่อไปเป็นกรุ๊ป Honda Racer ทั้ง ห้า คัน ตัวนี้ สองพันสิบเอ็ด ครับ สองคันนี้มาปีเดียวกัน คันนี้ก็คนละปี คันนี้เป็นจากเซต เก้าห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ในการกับ อี เอฟ และ ซี อาร์ เอ็กซ์ ครับ ต่อไป Acura Concept เมื่อปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม ครับ ต่อมาผมพูดถึง ซี อาร์ เอ็กซ์ อีก สองคันนี้ดีกว่า คันนี้เป็นล้อยาง สามเก้าห้า มาจากเซต Modern Classic ที่จริงผมยังเก็บไม่ครบครับ ขาดคันเดียวครับ Mercedes-Benz ปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งเก้าศูนย์ อี คันนี้มาจากเซตที่นำมา reboot ใหม่ในปีนี้นะครับ เป็นของเก่าเมื่อปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ครับ ฮะ มาจากเซต Hot Wheels B Innovate มั้งผมจำไม่ค่อย ผมอ่านชื่อไม่ค่อยจะออกครับ ใครๆก็พยายาม search หาดูครับ ต่อมานี้ครับ มี Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ รถแข่งทั้งหมด หก คันครับ มีตัวนี้ของปี สองพันแปด ตัวนี้ สองพันเก้า สองคันนี้มาจากปี สองพันสิบ ทั้งคู่ แต่คันนี้มาจาก Speed Machine อันนี้ Basic Car ของคันนี้ สองพันสิบเอ็ด และคันนี้ สองพันสิบสอง นะครับ ต่อไปก็ เอ็น เอส เอ็กซ์ รถแข่งจากเซต Race Day N ล้อยางเหมือนกันครับ ราคาก็เหมือนกับ สองคันนี้ครับ สามเก้าห้า งงเลยครับ ผมซื้อทำไม ผมชอบครับ อันนี้แปลกนิดนึงครับ ฉันสังเกตครับว่าข้างบนเป็นรถโทมิกะทั้งหมดเลย ผมชอบนิสสันโทมิกะบางคันครับ ก็เลยซื้อมาเก็บ อันนี้เป็น Honda Civic ตัวปีนี้ครับ Type R ปี สองพันสิบแปด หาหน้า เอ็น เอ็น เอส เอ็กซ์ Normal Type สาม คันครับ คันต่อไปครับ เป็น Honda Civic สอง คัน นี่ครับ คันนี้มาจากแพ็คเซ็ตห้าคัน คันนี้มาจากเซ็ตหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จาก Honda ครับ ต่อมาข้างบน สาม คัน และตรงนี้เป็น Integra Custom สองพันหนึ่ง หมด แต่ปีที่ได้มาคนละปีหมดนะครับ เอามา Toyota Celica เจนแรก สอง คันนะครับ และ Toyota สองพัน จี ที Celica เป็นขุมย่อยของพลังของ Toyota สองพัน จี ที นะครับ และต่อมาเซตกองนี้มีคันเดียวครับ เบอร์สามตรงนี้ครับ เป็นปีสองพันสิบเอ็ด เป็นโตโยต้าใช้แข่งแรลลี่ในยุคเก่าเลยครับ ที่จริงมีคนหนึ่งขับด้วยครับ คุณลอร์ดมิลเลียน ชาวอเมริกาที่ขับรถคันนี้แข่งครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ถ้าอยากฟังต่อไปให้กดแชร์ กดไลค์ ทั้งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปมาทุกวันอาทิตย์ครับ ต้องขออภัยที่ต้องอัพแค่วันเดียว เพราะวันอื่นผมไม่ว่างครับ ไปเจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกัน